เราเคยหยิบไปเนี่ย
โอ้
สกินไทยไม่เท่าไหร่ไอ้เหี้ยแม่งถ้วยทั้งทีมเยอะคนหล่อ
ไม่มี แต่นี้ก็ได้
ตัดไป
เกิน
เกินไปมุ้ยคือ
เกินเกินปุยมุ้ย
นี่มัน
เกินปุยมุ้ย
นี่มันคำประจำช่องฮัตตันนะเนี่ย
ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่
เกินปุยไม่ใช่หรอกไม่ใช่หรอก
มัน TikToker มัน TikToker
เฮ้ยช่วยด้วย
เยส skin ไทยไหวอ่ะ
เฮ้ยเอามาเอาเรื่องมาเอาเรื่องมาเกินปุยมุ้ย
อยากหล่ออยากหล่อ
ลุยรออะไรอ่ะ
เคยเห็นแมสแบบ
เอาแม่งนี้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 
ตันได้พี่พี่ตันได้
มีตันมามีติ๊กสองปะเฮ้ยได้เนี่ยได้เนี่ย
สวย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 ต้อง
เข้าเองกูเข้าเองกูต่อเองกูต่อเอง นี่ไงก็มาดิก็มาดิ
เฮ้ยเชี่ยมันเอาจริงมันเอาจริง ฟิกแล้วฟิกแล้ว
อีมวยมวยมวยไทยยังไง ยูโร
เชี่ยนะ
เอาปะล่ะ
ไม่เอาละทำไมเวลสี่เหรอวะ
ไปอยู่บนฟาร์ม
เฮ้ยได้เนี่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 ยทีนึง
เอากลางกัน
แต่ก็เนี่ย
เข้าดิ
ไม่ถึงว่ะ แต่บนบน
เฮ้ยนกบินนกบินหรือเปล่านกจะบินหรือเปล่า
บน
ตอนนี้ตอนนี้นะฮะตัดภาพที่ไอ้ไอ้นี่เมมปาดอยู่
เฮ้ย
เฮ้ยเอาว่ะเฮียเพลง เฮ้ยได้นะต้องดี
นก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 
ใช่มันอยู่ในพุ่มเหรอมาแล้วมาแล้วมาแล้วรอกัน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 
สวยสวย
ได้ป่ะขอละได้ป่ะขอละได้ป่ะ
พี่จับแล้วนะพี่จับแล้วนะ
ได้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 เพื่อนได้ได้เออมาต่อถอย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 
เอาว่ะ พอเลนแม่งเอาเรื่องอยู่
จริงพี่
เฮ้ยบนบนสามบนสามบนสาม
ตบไปแล้ว
อืม เฮ้ยไหวไหมเนี่ยข้างบนเดี๋ยวเอาดัง
เอาดิพี่
รวมตัวเตรียมบวก
เฮียคนหล่อไอ้สัส
ไม่แล้วมวยมวยไทย skin ฟรีเหมือนกันเนี่ย
หมดคำพูดเลย ไอพี่ไม่เอาพี่ไม่เอาพี่หลังหลังหลังพี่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 หลัง
กูว่ากูจะเข้าป้อมแล้วไหนเนี่ยเราไม่เอา
ไอ้ที่หลังมันส้มหลังอะ
ไอ้นี่ไปนะนกอ่ะนกปีกหักไป
โอเคถอยถอยถอยพี่ถอยบ้าง
เฮ้ย
เฮ้ยบินแล้ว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  บินโอ้ยโอ้ย
เจ็ดวิเมียตีเจ็ดวิเมียตี
An
enemy has been defeated.
เอาว่ะมีขัดมีขัด
เรียบร้อยเรียบร้อย
โอ้โหเฮียไม่ได้ตัว
Double kill.
เข้าแดง เข้าแดงเข้าแดง
เอาดิพี่
แดงหมดอ๋อยังไม่เกิดแดงมันยังไม่เกิด
เดี๋ยวแล้วเนี่ย
เอาบนได้ปะ
ได้ได้เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ยังยังไม่สี่นาที ก็มาดิ HALLCOOLGAMER กับฮัตตันอ่ะช่องฮัตตัน
อะไรอะไร อะไร เฮ้ยลงล่างเออลงล่างลงล่าง
พูดถึงไม่อยากจะมีเกี่ยวข้องเลย สตรีมเมอร์
ไม่มาเลสไอ้ฟอเรนมันเข้าเลสฟอเรนมันเข้าเลส
เฮ้ยเข้าเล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 โถม
มาดิมาดิ
รวบตัว
ไปสิ
โถมโถม
มาดิฮูฮูเฮ้ยพาต้าบินพาต้าบินพาต้าบิน
พอเล็กก่อนพอเล็กก่อนพอเล็กก่อน พอเล็กก่อนพอเล็กก่อนพอเล็กก่อน
นี่แน่นี่แน่
Defeated an enemy.
จับดิพี่จับดิจับวะสวยสวยสวยเพื่อนสวยสวยสวยลำครับผมพามพามเฮ้ยบนจะแตกนะเฮ้ยบนแตกบนไม่แตก
เออ วนวนวน
An ally has been defeated.
กลางได้นะกลางก็แตกนะขึ้นบนเลย
เออกลางก่อนกลางก่อนเออ เฮ้ยเฮียไปไม่ได้วะ
เอาเลยได้กลาง
มันดังอ่ะพี่
เกินปุยปุย
เฮ้ย
มาไปอยู่
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
HALLCOOLGAMER ไปอยู่ครับผม
Your team has destroyed a tower.
ทำไมทำไมต้องแทนคำว่า HALLCOOLGAMER เนี่ยฮอนเป็นอะไร เป็นอะไร
อะไรพี่
แต่ไอฮอนอย่าเอาไอฮอนอย่าเอานี่ไปลงนะคลิปอะไม่มี skin พวกกูอย่าเอาไปลงพวกกู
มีว่ะกูมีกูมีกูปรับแล้วเพื่อนกูปรับแล้ว
An ally has been
เพื่อน
เกินปุยปุย
defeated.
กูปรับสุด
พ่อกูยังบอก
กูปรับเลยเพื่อนกูปรับสุดเลยเมื่อกี้
เฮ้ยเอาดิ
เข้าแดงเข้าแดง
เฮ้ย ไม่เอา
เอ้ยบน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  Hayate ฮายาโต้ฮายาโต้ ลำพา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  โอ้ยแตกหมดเลย
ตีป้อมอยู่นะ เหี้ยแล้ว
Shut down.
จานขอจานเจ็ดตัวซะหน่อยโดนแชร์ได้เลย สวย
Ultimate.
เอาแล้วจังหวะโชว์เฮียฮัตตัน
สกินไทยโอ้ยสวยได้ อยู่
An enemy has been defeated.
โอเค
ไปอยู่ไปอยู่โอ้ยโดนขวางโดนขวาง โอ้โห
Double kill.
โดนขวาง
ไอ้เหี้ย ตามด้วยตาม
ตัดภาพไปที่ตัดภาพที่เออมันบอกว่า
Your team has destroyed a tower.
ตาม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  อุ้ย
You have been defeated.
ตัว
อื
ไหว
ม
เฮ้ยเฮียโอ้โหขี่โคตรแรงไอ้สัส
เฮ้ยไอรีเขายืนได้เขาอะเขาอะไอ
เออ
ไม่ไงหมายถึงว่า
อะไรนะ
โน่หนึ่งไร้สัตว์
ให้ให้เขาไปเล่นกับเราบ้าง
มินอะไรอะไรสยาสักอย่างเลย
เป็นรัสยา
เออนั่นแหละ
อ๋อนี่เปล่าวังอะไรนะ
ไม่กล้าไม่กล้าเฮ้ยบวกเป็นบวก
มาแล้ว
ลองบินลองบิน
อ๋อเดี๋ยว ไม่บินหรอกไม่บินหรอกไม่บินแล้วบินแล้วเอ้ยมันจะบินเอ้ยฟอร์เรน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 
เอาฟอลลิงก่อนเดี๋ยวฟอลลิงฟอลลอนทิโบ
มาดิมาดิไปให้ให้เตะบนให้เตะบน
ไอรีไอรีเอาไอซินหน่อยไอรีกลับมาไอซินหน่อย
Your team has destroyed a tower.
แม่งน่ากลัวว่ะไอ้เชี่ยฟอร์เรนอะ
นี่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 พุ่มพุ่มมาผมนะโอ้ย
รอจับรอจับ
แล้วสัตว์
พาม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 
An ally has been defeated.
พาม
หรือมีอะไร
You have defeated an enemy.
ผมบอกผมรอจับอยู่พี่โอ้โห
อุ้ย
ให้เตะให้เตะมันหายนะให้เตะ
อุ้ยเอาหลังวะ
อุ้ย
มันหายนะ
อุ้ย
ไปไปละไปละอีด้านอีด้านวินาที
Shut down.
แม่งจะดูเลือด
ไปแล้ว
โอ้โห ไปแล้ว เฮ้ย
An ally has been defeated.
เฮ้ยช่วยน้องบีนหน่อยช่วยน้องบีนหน่อยช่วยน้องบีนหน่อย
วายโดนโซโล่
โซโล่ไอ้เหี้ยอะไรสอง
เออเออเออ
ก็ร้องโซโล่สองตัวเหอะโซโล่อะไร
ไอ้สองตัวไอ้สองตัว
เออเรื่องตามบอดสีหรือเปล่าเราตามบอดสีหรือเปล่า
มึงโดนสามตัวนะ
เฮ้ยอันนี้น้องใบเฟิร์นหรือเปล่าคน ใช่น้องใบเฟิร์นหรือเปล่า
ไปเปิด
โอ้ยขวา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 เยอะขวาเยอะ
Enemy ultimate.
ฟอร์เรนเลยสัตว์
เฮ้ย
โอ้โซโล่
ระยะอะไรมันแตกมันแตกอยู่แล้วมันแตกอยู่แล้วเพื่อนมันแตกแล้วเพื่อน
Enemy double kill.
โอเคแล้วไม่เป็นไร กูสาแข่งเพื่อรอ
ช็อตแรกที่มันเล่นไม่ได้อะลิที่มึงใส่มันเต็มๆอ่ะ
อีมินอีมินมึงจะยังไง มีนพิชยาเหรอมึงชื่ออะไรวะเดี๋ยวกูหาชื่อหา search ก่อน search ก่อน เดี๋ยวเรียกเลยมีน
ความสัมพันธ์ทางสายเลือด
แล้วของพี่ฮานเขาคือตัวอะไรอ่ะใครอ่ะ
เอาเก้า
เก้าเก้า
เก้า
ว่าของกูใครก็ไม่รู้
ของกูคือมาริโอควาย
โอ้ย
เออ เมาเมาหรือเปล่า
มาริโอเมาเหลือง
<laughs> เมา
เอ็ดเพลง TikTok มา
แทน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 โอ้ย
An enemy has been defeated.
มันไล่มานานแล้วมันหน้ามานานแล้ว
เฮ้ยลิเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
กลางโดน
เฮ้ยไหวปะวะ
โอ้ยฟาต้าบินแล้วฟาต้าฟาต้าฟาต้าทีนึง
ไปอยู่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 
An enemy has been defeated.
ไฮยาตู้ไฮยาตู้
เกี่ยวโดนเกี่ยวโดน
โอ้โหเกี่ยวไม่โดน
มันกดล้างมันกดล้างมันกดล้าง
จับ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 
โอ้ยเหี้ยตีดีเลยสัตว์
มันกดล้าง
ขอเกมแล้ว
จับได้เปล่าจับได้เปล่า
โดน อุ้ยใส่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 
An enemy has been defeated.
สวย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  พร้อมอยู่
เอาว่ะ
แล้ว
เชี่ย หมุนไม่โดน
Your team has
โอ้ยทีนึง
มาไอ้นี่มา
destroyed a tower.
เฮ้ยหลัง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 เข้าหลัง
เฮ้ยหลังหลังก่อนหลังก่อน
พาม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  แตก
Your team has destroyed a
หายแล้วปอลอซิโลเฮีย
ไปแล้ว
tower.
ปอปอเลนดอกไม่โดน
เฮ้ย
ไม่มีไม่มี skill
ได้ไงวะเฮีย
ดอกไม่โดนแต่ฮัตตู้ไปแล้ว
You have defeated an enemy.
ผมไม่เคยโดนโซโล่ครับ
<laughs> เมื่อกี้ยังไม่ได้ตัวหรอ
ไอ้นี่เอาแล้วว่า
An ally has been defeated.
อะไรทุกคนเกิดอะไรขึ้น
An ally has been defeated.
เหตุการณ์มันเกิดไวมากทุกคน
อีมีน มันชื่อมีนหรือมันชื่อมีน
มีนมีนมันชื่อมีนมีนพิชยา
มีนเหรอ
ไอ้เหี้ย
ไม่
ไอ้เหี้ยมึงอะตาคิดที่ข้อกูห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
การเดิมพัน
สุดยอด เยอะกว่าแครี่อีกไอ้เหี้ยตาคีกู
ใจเย็นๆ เราชนะได้นะ
แล้วแฮร์รี่กูออกคีหรือเปล่า
ออกอยู่ออกอยู่
เดี๋ยวก่อน
อะไร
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 อะไรอ่ะแล้วอะไร
เฮ้ยปิดล่างปิดล่างปิดล่าง
เดี๋ยวก่อนนะ
มาดิ
Your tower has been destroyed.
เอาอะไรกูพูดคำว่าเดี๋ยวก่อนไปละ
เฮ้ยแค่เตะแล้วใส่กูพีท
You have been defeated. Your tower has been destroyed.
เอามา มา ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูอย่างน้อย
Your team has destroyed a
เอาป้อม
เอ้ยเยอะ
tower.
ตายเพื่อทีม
ปิดป้อม ได้ได้ผลงานอะไรครับฝั่ง
An ally has been
อุ้ยเหี้ย
โอ้โหตาย
defeated.
โอ้โห
แต่กูไม่รู้
Enemy ultimate.
ไม่ใช่เออเคลียร์เคลียร์
ไอ้เหี้ยแพ้ไม่ได้เนี่ยแพ้นี่มีชื่อลงลงตุ๊บๆเลยนะ
Your tower has been destroyed.
แต่กินคุยเฮ้ยเฮ้ยอันตีอันตียัดดิอันตียัด
อันตีเคลียร์แบบ
Your tower has been destroyed.
ถ้าถ้าเป็นกูนะกูบอกตรง
ทำไม
หมดแมปไปแล้วไอ้เหี้ยเมื่อกี้
เฮ้ย
ถามจริง
เกมยังไม่จบเกมยังไม่จบต้องเอาจริงละเกมยังไม่จบ
เออ
บอกก็ไม่ได้บอกว่าจะเกมจะจบหมายถึงว่าถ้าจบแบบนี้อะแมปไปแล้ว
ต้องเอาจริงละ
มาดิ
จี ดับเบิลยู พี
มันแปลว่าอะไร
เราก็ได้เลย ดูเกมเวลเพย์
ผมเปิดโหมดเอาจริงบ้างละ ได้เวลาเดินเกมแล้ว
รู้สึกว่ามันไม่เวลเพลย์นะ
Dark Slayer has been defeated.
ต้องตึงแล้วว่ะต้องตึงแล้วว่ะ
อย่างอันนี้
มันเอาอีกแล้ว
พีต้องมาแล้ววะ
แทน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 
จับไว้อะพีคจับไว้จับไว้ตัวเดียว
ต้องตึง
เอาไว้ใช่ไหมไว้มันตึงกว่า
จับไว้
ฟอเรนติโลฟอเรนติโล
ถ้าถ้าจับแล้วโหดเลยนะ
ว่ะ ว่ะ
เอามังกรดีกว่าพี่มังกรดีกว่า
เข้าไปเลย
โยโย่ไปมังกรดีกว่าเชื่อผม
ไม่เอา ก่อนอะไร
ต้องให้คอเกมล้านเปอร์เซ็นต์
ไอ้คนเป็นอะไรของมึงเนี่ย
เฮ้ยเรา
บนเดียวบนบนบน
เอ้ยแต่บนนั่นวะ
ไป
เอ้ยชิบหายอุ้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 ยกูว่าแล้ว
หายละชิบหายละ
นี่ไงมาริโอพากูตายไปเนี่ย
ไอ้เหี้ยแต่มันบินมาถึงนี่เลยเหรอ
Enemy onslaught.
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์คือตาย
ไอ้เหี้ย
ไอ้แม็กไอ้แม็ก ไอ้นี่กู
วียังไม่ตายเลย
ชิบหายละ
โอ้ยแครี่กูเฮ้ยไม่ใช่บีมกู
เอ้ย
สกินน้องใหม่
ตอนรับตอนรับ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนั่นนะ โอ้ยไอ้แค่ อุ้ยเข้าตรงนี้ก่อน
เยลโล่เอาว่าเอาว่า อ้าว
An ally has been defeated.
เกินปุยมุ้ย
ไอ้ใบใบอยู่บูใบอยู่บู
ไปอยู่กูเนี่ยไอ้สัส
เกินปุยมุ้ย
ตายแล้ว
เกินปุยมุ้ย
Enemy
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยแล้วมันเลือดมันเด้งจากไหนวะ เลือดมันเด้งมาจากไหนวะ
Enemy double kill.
ไอ้แต่ใบยังตีไปแล้วนะ
ตอนไอเรีย
อุ้ยเหี้ยใครมาใครอะพี่ใครสอนอะไรดีครับ
ติ๊กต็อก
จริงเหรอ ผมดูผมดูนี่มาเนี่ยจีบงานไม่เอาคนมาเล่น
กูคนนี้บอกจีบงานบอกได้เลย
ชื่ออะไรเขาชื่ออะไรเขาชื่ออะไรเขาชื่ออะไร
จีบงานตายเลยเนี่ย
เขาชื่ออะไร
พูดเลยดีกว่าเนี่ย
เขาชื่ออะไร
อุ้ยคนดูก็เป็นหมื่นเลยนะกี่หมื่นไม่รู้
เออ
สตรีมทีหลักแสนหรือเปล่า
ต้องเจอล็อกซี่ ต้องเจอล็อกซี่ ติ๊กต็อกล็อกซี่อ่ะ
มันเอาอีกแล้ววะ
ไอ้ฟาต้าจะบินฟาต้าจะบิน
พอแล้วพอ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 
ไอ้ฟาต้าบินฟาต้าบิน
ไป เฮ้ย
แตกไอ้เหี้ยมาละ
เหี้ย มันสองแล้วมันบอกสองเลยได้อยู่
An enemy has been defeated.
อุ้ยฟอร์รอจิโร่ร่วง
An ally has been defeated.
มาดีสามตัว
มาดิคุกคุกก็มาดิคุกคุกเอาแล้วป่ะ
มีนมีนมีนเฮ้ยมีน
Double kill.
เหลือใครไบไบกระแทงนะไบกระแทงไอ้ไบกระแทง
ไม่ไม่ถึงกันกันไป
Triple kill.
เออเอออย่าให้มันกลับนะไอ้
ไม่กลับไม่กลับไม่กลับอยู่นี่
สวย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 มีนสวยมีน สวยมีน
มาจิกตีป้อมก็จิกตีป้อมจิกตีป้อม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 วู้ฮู้วู้ฮู้
Enemy legendary.
HALLCOOLGAMER ครับผม
บอกเลยถ้าเกิดมันกลับมาเราก็ตายกันหมดทีมไปดิ
เออ ไอ้สัตว์
น้องมีนเราต้อง เอ็ม วี พี ให้น้องมีน
เฮ้ย
เฮ้ยมวยไทยทีมมวยไทย
เฮ้ย skin ฟรีแน่
ถึงทีมฟรีได้ไหม ไม่ขอลองใหม่ได้ไหมขอลองใหม่ได้ไหมขอ
เขาอยู่ในทีมเดียวกัน skin ฟรี
ขอรู้ปกติได้ไหม
เอาไปเลยคนละไลค์
ไอ้เหี้ยคิดติดห้องที่ไม่แหกเลย
เอาไปเลยคนละไลค์
ก็ฉันไม่ได้ skin ฟรีฉันเสียตังค์อะทำไมอะ